สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆนะ เป็นคลิปเตือนภัย alert alert เออ คือเอฟอะได้รับข่าวสารมาอีกแล้วจากเพจ ไอ จี นะคะ ชื่อเพจว่า Purse Bob เนาะที่เอฟเคยแชร์เรื่องของตัวสี Chanel อ่าเมื่อ คลิปที่แล้วเนาะที่เป็น ยี่สิบเอ็ด เอ ว่ามีสีอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวๆเพิ่มเติมมาอีกค่ะว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้อ่า Chanel จะขึ้นราคาอีกแล้วจ้า เย้ ดีใจแบบประชดประชัน <laughs> น่าชื่นอกตรม คือถามอกตรมไหมคงไม่ได้ตรมเท่าไหร่หรอก เพราะว่าตอนนี้เอฟไม่ได้มีอะไรที่จะเล็งอยู่จาก Chanel เนาะ แต่ว่าอยากจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบค่ะว่ามันมีข่าวการขึ้นราคามา เนาะ ซึ่งก็จะขึ้นในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นี่เอง ก็วันที่เอฟอัดนี่คือวันที่ยี่สิบห้า เดี๋ยวเอฟจะลงเลยเนาะเพื่อความรวดเร็วของข่าวสาร เพราะว่าจริงๆอ่ะข่าวเนี่ยเอฟเห็นมาตั้งแต่ประมาณแบบ สองวันก่อนแอบยอมรับเลย <laughs> เห็นมาสองวันแล้วแต่ไม่มีเวลามาอัดเลยอะทุกคน เออวันนี้ก็เลยกะว่าแบบอัดปุ๊บจะลงเลยเพื่อให้มันแบบรวดเร็วนะเป็นเรียลไทม์นะคะ โดยที่ข้อมูลที่น่าสนใจเนี่ยก็คือจากตารางนี้ค่ะทุกคนอ่าคือไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะ แต่ตารางเนี้ยมันเป็นตารางการคาดเดาการขึ้นราคาในรอบนี้ โดยรุ่นหลักๆที่เขาเอามาคาดการณ์เนี่ยต้องบอกอีกทีนะว่าเป็นการคาดการณ์นะคะทุกคนไม่ใช่แบบจะขึ้นแบบนี้เป๊ะๆนะเออเหมือนเป็นข้อมูลให้ทราบกันว่ามันจะขึ้นประมาณนี้แล้วเราจะได้ทำใจได้หรือเปล่า หรือเราต้องซื้อเลยไหมหรือยังไงนะคะ โดยรุ่นที่เอฟขออนุญาตดูคอมไปด้วยนะ โดยรุ่นที่เขาคาดการณ์กันเนี่ยค่ะหลักๆก็จะมีพวก Classic Flap เนอะตั้งแต่ไซส์ small ไปจนถึงไซส์ maxi นะคะ ก็คือสี่รุ่นด้วยกันนะ แล้วก็จะมีตัว สิบเก้า แล้วก็มีตัว Boy Bag นะคะ โดยที่ตัวคลาสสิกสี่รุ่นเนี่ยตั้งแต่ไซส์ small medium jumbo แล้วก็ maxi เนี่ยค่ะ จะขึ้นราคาอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันเป็นข้อมูลของ ยู เอส ดอลลาร์เนาะ ก็เอาไซส์ที่ฮิตๆแล้วกัน เป็นตัว medium flap นะคะ ไซส์ สิบ นิ้วเนาะ ก็จากเดิมเนี่ยขายกันอยู่ หกพันแปดร้อย ดอลลาร์ ก็จะขึ้นเป็น เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เออ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยหรอ ถ้าเอา สิบสองจุดห้า ตีราคากลมๆกับตัวราคาในช็อปไทยตอนนี้ที่อยู่ประมาณ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยค่ะ ก็ ตัวเนี้ยจะขึ้นไปอีกประมาณเกือบๆ สามหมื่น เออ ก็เจ็บปวด รวดร้าวเหมือนกันนะ คือเอฟอะเข้าใจอารมณ์ของการที่แบบก่อนหน้าที่เอฟจะซื้อจัมโบ้ใบเนี้ยเอฟก็เล็งอยากจะซื้อมือหนึ่งอืมแล้วก็ตอนนั้นมันอยู่ในช็อปอยู่ประมาณแสนเก้าเก้าเออเมื่อสองปีที่แล้วทุกคนยังแสนเก้าเก้าอยู่เลยนะหนึ่งเก้าเก้าอ่ะเออตอนนี้จัมโบ้สองห้าหกแล้วอ่ะ เออก็ตอนนั้นน่ะพอเก็บตังค์ได้สักแป๊บหนึ่งอีกนิดนึงจะได้ละน้องก็ขึ้นราคาเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทจำได้เป๊ะ แล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออแบบเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปได้เป็นมือสองมานะคะฉะนั้นเอฟจะค่อนข้างเข้าใจใน step ของคนที่กำลังเก็บตังค์อยู่แล้ว กำลังจะได้และแล้วต้องพลัดพรากจากมันไปอีกหนึ่ง step เพราะเขาขึ้นราคาหนีเราอย่างเงี้ย เนาะก็ค่อนข้างโหดมากเลยรอบนี้ขึ้นเกือบ สามหมื่น ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กับอีกสามร้อยกว่าบาท นะคะทีนี้แน่นอนว่าในรุ่นคลาสสิกเนี่ยสี่ไซส์เนี่ยขึ้นใกล้ๆกันอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่า รุ่นที่ขึ้นน้อยหน่อยก็คือตัว สิบเก้า ค่ะอ่า สิบเก้า ขึ้นอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อืมก็ เอฟไม่แน่ใจอะในช็อปตอนนี้สิบเก้าเหมือนแสนแปดป่ะหรือแสนเก้าเออเพราะไม่ได้ตามรุ่นนี้เป็นพิเศษคือชอบแต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้นน่ะ ก็น่าจะขึ้นไปอีกอย่างน้อยๆก็คือประมาณ สองหมื่น นะคะอีกรุ่นหนึ่งที่ขึ้นถึงแม้ว่ารุ่นนี้กระแสจะไม่ได้แบบดีมากแล้วก็คือ Chanel Boy อ่าบางคนจะบอกว่า Boy มันดูตกรุ่นไปแล้วอะไรเงี้ยจริงๆเอฟก็มองว่ามันก็เป็นคลาสสิกไปแล้วแหละเออสำหรับคนใช้ Chanel เนาะ Chanel Boy เอฟว่ามันไม่ได้ดูเชยอ่ะมันก็ดูเป็นกระเป๋าหนึ่งรุ่นที่ มีความแบบคลาสสิกเป็น forever bag ได้เหมือนกันนะคะตัว Boy นี้ก็เหมือนกันค่ะขึ้นเป็น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า Boy นี้อยู่ประมาณแสนแปดกว่าๆเออถ้าเอฟจำไม่ผิดนะเพราะว่าวันนั้นวันนั้นดูอยู่ว่าเออในช็อปก็แบบราคายัง make sense อยู่บ้าง <laughs> ไม่ใช่ว่า make sense ซะทีเดียวนะคะก็ make sense อยู่บ้าง <laughs> เออก็น่าจะขึ้นราคาอยู่ประมาณไม่เกิน สองหมื่น นะคะทุกคนก็น่าจะแตะ สองแสน รอบเนี้ยเออ Boy แตะ สองแสน ช็อก นี่อยากได้ Coco Handle อะตั้งแต่ตอนแบบในช็อปประมาณแสนนิดๆตอนนี้แสนสามจะแสนสี่แล้วอะยังแบบทำใจซื้อไม่ได้ก็คงไม่ได้ซื้อแล้วแหละโอ้ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นข่าวสารเพิ่มเติมนะเผื่อใครเล็งไว้หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะแล้วก็ ถ้าใครเล็งอยู่พร้อมก็สอยซะก่อน <laughs> ก่อนที่มันจะขึ้นราคาเออซื้อแบบตอนที่มันแพงขึ้น สองหมื่น โดยไม่ได้แบบมีอะไรเพิ่มเติมอ่ะเออ option เหมือนเดิมอย่างเงี้ยมันก็น่าเจ็บใจอยู่นะเอาจริง นะคะก็ประมาณนี้ก่อนไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้มาแจ้งข่าวสารสั้นๆให้ทราบกันนะคะสวัสดีค่ะ